โอ้โห ป๊าบมาอีกแล้ว อุ้ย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 
มาค่ะ มาตกแทนพี่พรานนะคะ <laughs> คันเบ็ดของพี่พรานเขาอ่อนเกินไปค่ะ
ครับก็อย่าให้แม่บานก็ตกนะครับเพราะว่าดู คันของเขาจะแข็งกว่าของผมหน่อย
นี่ค่ะ
ถ้า ปรากฏนะครับนิสัยปรากฏถ้าว่าตกแล้วหลุดบ่อยๆก็จะกินเหยื่อยากหน่อยนะครับเพราะว่าปลาเริ่มจะระแวง นี่ครับผมที่ผมตกมาได้นะครับขนาดนี้ ครับผมเดี๋ยวชมแม่บานก็ตกกันเลยว่าจะหมานขนาดไหน
ไปค่ะ โอ้โห
โอ้โห ลงสนามไม้แรกก็จัดเลย
ตะกี้วนไป 10 ไม้ด้วยนะ
<laughs> นี่
นี่ค่ะ
ดีครับที่เป็นคันแข็งนะครับแต่เป็นคันของผมก็น่าจะมีโอกาสที่จะหลุด ครับก็ชมแม่บานกันไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วป๊าบมาอีกแล้วอุ้ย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 ใหญ่จัด
อุ้ยอุ้ยไปไง
ปลาอะไรอ่ะ
ไป ไอ้กระสง
โอ้โหไซโลเลยนั่นน่ะ โอ้โห <laughs> พลาดเลย โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วปั๊บปั๊บปั๊บจมหรือไม่จม
ลุ้นลุ้น
<laughs> ตกแบบนี้ต้องคอยทุ่นจมอย่างเดียวครับ
โอ้โห นี่ค่ะ ตะกับ อะไรเอ่ย
เอ้าปั๊บ
โอ้ยปลาจ้า
โอ้โห มีทุกปลา
อุ้ยใส โอ้ย โอ้โห โอ้โห
ยังอยู่ไหม
อยู่ตัวขาวเลยแต่ติดไม้
เดี๋ยวย้อนหน่อยเดี๋ยวมันก็ปล่อย อ่ะแล้วขึ้นมาไหมเอ้า
นี่ นี่ค่ะ
มาอีกแล้วโอ้โห
นี่ค่ะ
ครับผมก็ ตกมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับมา เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานของแม่บ้านกันเลย ก็ของผมนะครับตกได้อยู่ 5-6 ตัวนะครับแล้วก็ตกหลุดก็เลยให้แม่บ้านเข้ามาต่อ นี่ครับผม ก็พอแล้วนะครับชั่วโมงกว่าๆ
เยี่ยมเลยค่ะ